ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อาฮา จะเป็นยังไงถ้าอยู่ๆเราก็หดตัวเล็กลงกลายเป็นตัวจิ๋วและเข้าไปอยู่ในอาณาจักรที่มีกบยักษ์ที่ไล่จะสวบเราอยู่ตลอดเวลาหมากับลูกพี่จะต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้มันจะบันเทิงฮาเฮขนาดไหนและสุดท้ายเราจะกลายเป็นอาหารกบเปล่าๆไปดูกันเลย โอ้ยพี่หลอก
เฮ้อจะเย้ยฮัสไอ husky นี่มันอะไรกันวะเนี่ยข้างหลังตัวอะไรอ่ะ
เพื่อนพี่ล็อกไงอะ
เอ้ยจะไม่ได้มีเพื่อนหน้าตาแบบนี้นี่มันกบออฟนี่ว่ะ
เรากลายเป็นตัวเล็กตัวน้อยตกลงมาอยู่ในอาณาจักรกบพี่เราก็ต้องหาทางกลับบ้านไปกินบอนชอน
จัดไป husky นี่ไงบอลชอนอยู่ในนี้ฉันว่า
ใช่เหรอ
นี่ไงลองแหงนหน้าเข้าไปดู
ไม่ถึงเลยพี่หรอกนี่ไงมันมีลูกกระสอนอยู่พี่ล็อกติ่งตองอะ
โอ้โน husky เขามีเวลาแฉแล้วด้วยเนี่ยแค่เปิดคลิปก็ปาเข้าไปหลายสิบวิแล้วดูที่หนึ่งเขาเล่นยังไงวะเนี่ยใช้เวลาแค่1 นาที
ลูกก็พี่มาเห็นลายเส้นแดงๆเนี่ยด้วยความ IQ ของ husky มาว่ามันต้องเปิด
มันต้องโยกเยกนี่ไงแล้วก็จะมีทางโผล่ออกมา
ว้าวสุดยอดไปเลยปีนไป
นี่มันเป็นอาณาจักรของพี่กบคนเมื่อกี้เหรอวะเนี่ย
ลูกพี่นำไปก่อนเลย
อ่ะแล้วทำไมเป็นชั้นแล้วเอาแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเขียวๆมีฟองๆด้วยอย่าบอกนะว่า
ชิงช่องกบเปล่า
หรือมันจะเป็นน้ำย่อยของมันวะ
โอ้โนเราตัวเล็กปุ๊กปิ๊กเท่าแมลงด้วยไปแล้วกบมันจะกินเรา นั่นไง
ดูด้านเด็กเขาคงไม่ทำอะไรหรอกใช่ไหมเขาคงแค่จ้องมองอย่างเดียวแหละเนาะ
จะเขาปล่อยชานมไข่มุกมาด้วยพี่
โอ้โหไม่ใช่ชานมไข่มุกธรรมดาเป็นไข่มุกมรกตด้วย husky รุ่นนี้ฉันชอบกิน
ลูกไปลองชิมไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่อยากยังไม่อยากดำดินกินฝุ่น
เฮ้ยเนี่ยเบ
โอ้ husky อย่าบอกนะ
มาโดนชานม
husky มีข่าวดีแกลองโยกไอ้ตรงนั้นดูสิ
นี่เลยหมากำลังจะเดินไปโยก ว้าว โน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 ใครปล่อยกบออกมา
ถ้าไม่อยากเป็นขี้กบก็รีบมาหลบตรงนี้เร็วเข้า
อย่าตามมากบหน้ามันพี่หรอ
ไอ
ว้าวนี่เลยกระโดดบนใบบัวพี่หรอ
เหยียบบนใบบัวจะกลัวตกไหมเนี่ย
มันมีทางแยกกันไปไหนดี
นี่ไง husky ทางนี้สำหรับคนเกลนี่ดูนี่คนเกลมาทางนี้
ไม่เอาหมามีเส้นทางเป็นของตัวเอง
ไอ้นี่เป็นฉลาดด้วยไปทางง่าย
ใช่มีดอกไม้ตดด้วยพี่เหรอ
มันไม่ใช่ดอกไม้ตดหรือเปล่ามันเป่าลมขึ้นไปหรือเปล่าว้าวจริงด้วย husky
ว้าวสุดยอดไปเลยดอกไม้ตดแล้วเราก็ปลิวไปตามลมตดของดอกไม้
ไปทางไหนอะ
จากนี่หรือเปล่านั่นน่ะมันไม่รู้เหมือนทางออกพี่ล็อกไปไง
มันมีป้ายไม้เก่าๆชี้ทางให้เราไปอยู่ husky
วิ่งนำไปก่อนเลย
ประจำอีกแล้วสินะเอ้ย
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เกือบร่วง
นี่ไงหมานำให้ก็ได้นี่ husky ว้าว
อ่ะงั้นแกนำต่อ
ว้าวลูกพี่เรามีร่มชูชีพใบบัวด้วย
husky ดูไปดูมาที่นี่มันเหมือน ที่ที่เอาไว้เลี้ยงกบเลยว่ะ
โนโนต้นไม้ข้างล่างมันดูมีพิษด้วยนะพี่เหรอ
มันเหยียบได้เปล่านี่ไงฉันเหยียบให้ดู เหยียบได้ husky ไม่
คือ
อย่าไม่ได้
ลูกพี่เราต้องไปไหน
เฮ้ยมันต้องมีคันโยกฮัสกี้นี่ไงไอ้ตรงแดงๆมันชี้ไปตรงกันโน้นเราต้องไปตรงกันโน้นก่อน
โอ้เราต้องกระโดดไปสับคันโยกก่อน
โดดมาแล้วนี่ฮัสกี้กระถางนี้กระถางนี้
ว้าวพี่ลองมารู้สึกได้ว่าหมาก็เลิกจ้ะ
กำลังจะอะไร
ว้าวยังรอดอยู่พี่ลองสุดยอด
นั่นแหละฮัสกี้ไปโยกคันโยกแล้วเข้า
โยกคันโยกนั่นไงประตูเปิดแล้ว
นั่นแหละแล้วเราก็ไปที่ตะปู
เจ ว้าว husky IQ 800
แล้วมาแกเร็วกว่าฉันน่ะ
มาเก่ง ลูกพี่ไม่เจ๊ผู้หญิงมีปีกอยู่ข้างหน้าแล้วด้วย
เราล่อนยาวๆสาวไปเลยได้ไหมฮัสกี้ว้าวนี่ไงฉันมาแล้วแบบ Mission Impossible แถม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 
ว้าวนี่อะไรทางแยกอีกแล้วมีเห็ดด้วยพี่เหรอ
ชิมหน่อยไหมล่ะ
พี่ลงไปชิมสิ
โอ้เราต้องไปทางฝาก่อนฮัสกี้ทางฝามีคันสยโยก
ทั้งฝาเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยคอยดูหมาจะโชว์ความโปรให้ FC ประทับใจ
ประทับใจประทับจิตเลยนะ
หมาจะไม่ตัวแย่แน่นอนนี่มันเป็น obby easy
ใช่หรือเปล่า
แน่นอนพี่เหรอ
นี่ไงยกคันโยกแล้วเข้าฮัสกี้
ว้าวเราโยกไกลมากเรามือแม่นาคมากเลยพี่
แล้วเราลงไปจากตรงนี้เลยไม่ได้อ่ะ
ลงไปมันจะโดนหนามตำตูดเอานะพี่เหรอ
นี่ไงฮัสกี้มันมีดอกเห็ดอยู่มาเร็วเข้าทางสลัด
ไปได้เหรอ
ดูแกดูแกดูลูกพี่แล้วทำตามเจ๊กึกเจ๊กระเดยเจ๊กระเดยกึกกึก กึบกึบ ให้เจ็บเน่ไงสุดยอด
ว้าวสุดยอดไปเลยลงลูเบล
ลงรูเป็นปูนา
ว้าวแล้วก็ลงมาเจอท่อน้ำย่อยกบอีกแล้วพี่
ท่อน้ำเสียท่อน้ำทิ้งตามเคย
เหมือนเราต้องไปสับต้องสองอันลูกกูพี่
โอ้จริงด้วยฮัสกี้
นี่ไงอันนี้ตรงหน้าฮัสกี้มีอันนึง
นี่มันท่อแก๊สพิษหรือเปล่ามีลมตดพุ่งออกมาด้วย
ลูกพี่เราไปโดมสิฮะ
ช่วงนี้จะบุกตันอยู่
เจ๊มาเปิดได้แล้วอันนึงอ่ะ
อะไรอีกอันหนึ่งไปไงวะ
เนี่ยเปล่า โอ้โนแล้วเราจะโดดไปถึงไหมอ่ะ
ฮัสกี้ฉันว่าถึงนะแกจับตาจับตัวดูให้ดีๆ
เฮ้ยเบ
เฮ้ยจะไป
เตียคู
ดีฮัสกี้
ลูกกูพี่เราติงตองนี่ไงมันไปทางนี้
นั่นน่ะดิก็แกนำก่อนเลยเนี่ย
ก็พี่หลอกไม่ห้ามฮัสกี้
อีกแล้วเหรอ
แล้วลูกไม่เป็นไร
ลื่นกล้วย
เน้นเด้งดึง ดึงดังแล้วก็ดองแดง
แล้วเราไปประตูไหนวะ
ประตูที่เปิดแล้วนั่นไงพี่เราแหกตาอีกตูดูสิเหรอ
เดี๋ยวนี้มันยอกย้อนนะไอ้บักงอ
นั่นไงประตูตรงท่อเนี่ย
เอาจัดไปซิ
แล้วเข้าลูกพี่มารออยู่ว้าว
ว้า ฮัสกี้เขามีแผนสที่ด้วยอ่ะขออ่านแล้ววิเคราะห์แป๊บหนึ่ง โอเคทางที่ปลอดภัยคือการเลาะไปทางด้านซ้ายตามจะมาเร็วเข้า
ลูกพี่เอางี้เดี๋ยวหมาบอกทางให้ลูกพี่เดินไปเลย
แล้วแกจะตามมาถูกเหรอ
เฮ้ยเชื่อมั่นฮัสกี้อย่างเรา IQ 800หมาจำกินตดของพี่ร็อคได้มันฉุยไปตลอดทาง
ไปพร้อมกันนี่แหละฮัสกี้ไม่ต้องมาทำคอนเทนต์หรอกแล้วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยหมาจะบอกทางลูกพี่ไปแล้วเข้าตรงไปเลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออกเฉียงตกขึ้นเหนือลงใต้ หมุนตัว360องศาขึ้นบันได4ก้าวข้ามเขา6ลูกผ่านแม่น้ำอีก2เส้นแล้วก็ดำน้ำข้ามมหาสมุทรมาลูกไปถึงไหนแล้ว
ถึงแล้ว husky
ใช่เหรอ
หลงทาง
เฮ้ยนี่เลยเนี่ยหมาจะไปทางนี้ FC ทุกคนจับตาดูเราจะต้องล่อมาทางนี้ไปทางนี้แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ทางออก
ไหนทางออก
ขอดูอีกทีแล้วกันลูกไปอยู่ไหน
ฉันเลาะซ้ายไปเรื่อยๆในตามสัญชาตญาณยานของตัวเอง
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นหมาก็เชื่อมั่นว่าทางเนี้ยเป็นทางออกที่ดีที่สุด
โอ้ว้าว husky ในที่สุดฉันก็เจอป้าย exit ว้าว
มาเจออิฐเต็มไปหมดเลยพี่
ก็บอกให้ตามมาไงแล้ว
เฮ้ยเราไปเชื่อมั่นมาล้อสายล้วนอยู่นี่มาเจอลูกกูไปแล้ว
แทนที่จะเดินมาด้วยกันตั้งแต่แรกมัวแต่ไปโม้ข้ามเขา6ลูก7 8ป่าช้าอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยหมาชอบเป็นคนบอกทางบ้า
โอ้ no โอ้ no
ว้าวลูกพี่นี่มันท่อน้ำเน่ากับขยะบ้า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 มันไหลปืนปานด้วย
เฮ้ยปืดปาดอะไรปืดปาดเราต้องกระโดดเบรกๆไว้หน่อย
เฮ้ยเบรกคืออะไร husky ไม่รู้จั
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ก นิน husky สายวันแงนเงี้ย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 เจ๊ลูกไปดู
เฮ้ยทำไมไปเร็วจังวะ
นิน husky สาย speed วู้ฮู้
เป็นไปได้อย่างไรนี่ husky ตัวปลอมป่าวะนี่
ว้าวมาออกมาข้างนอกแล้วพี่เหรอ
โอ้ไปทางไหนว้าวขึ้น
คนอะไร
เกิดอะไรขึ้นกับฉันไปเนี่ย บ้าวดี husky
เมื่อกี้มาเห็นพี่ล็อกเด้งขึ้นมาแล้วก็หล่นฟึบลงไป
ลืมชื่อแม่ไปแล้วเนี่ยหัวกระแทกอย่างรุนแรง
พี่ล็อกไม่ได้ชื่อพี่ล็อกนะพี่ล็อกชื่อล็อกซี่
ล็อกซี่กันเหรอทุย
ว้าวนี่มันล็อกว้าวพี่
ดูข้างบนตั้งกับว้าว
ว้าวเราต้องหลบหนามซะด้วย
นี่มันหนามดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่แล้วเราจะไปตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงลูกกระสอน
ลูกกระสอนนี่ไง husky ว้าวน้ำย่อยแล้ว
จะ น้ำไหลปืนปาอีกแล้วโอ้ว้าว
โอ้โหคราวนี้มีร่มชูชีพด้วย husky
เมื่อกี้ขึ้นคราวนี้ลงพี่หรอ
husky หนามมันจะดีไหมเนี่ย
ลูกพี่ลองสิ
ไม่เป็นไร <laughs> เกรงใจว่ะ
พวกเราดูสับสนในตัวเองนะพี่ลองเมื่อกี้ก็ขึ้นคราวนี้ก็ลง
เย้ husky พื้นดินอ๋อพื้นดินในที่สุดเราก็แตะพื้นว้าว
พี่มาเจอเพื่อนพี่เหรอ
ฉันมีเซนส์เจย่าว่ะ husky ว่าเขาจะต้องกระโดดมาหาเราอย่างแน่นอน
นั่นไงมาโอ้โนเราต้องไปกดตุ่มนั่นด้วยพี่เหรอ
ทำไมซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกแบบนี้บ้างวะ
ว้าวแล้วก็พี่เขาจะสวบตูด husky แล้ว
ไอ้กบยักษ์กินหมาฉันไปเลยแล้วปล่อยฉันไปเถอะขอร้อง
นินน่ะเปิดสวิตช์แล้วโนโนเบ
บอก จะ
ลูกพี่ก็มาหาพี่ล็อกแล้ว
รีบไปแล้วเข้าไอ้นี่มันก็รีบเหลือเกิน
เฮ้ยกบอย่ามาละแก husky
นี่ก็ไรงับจังเลยวะ
คือแบบว่าหมาผิดไปแล้วตอนเด็กๆหมาเคยถีบกบนิดหน่อยแต่อย่าไล่สูบ husky เลยอะ
ฉันจำได้แกเคยคาบลูกกบเล่น
เฮ้ยลูกพี่อย่าไปบอกเขาดิมันไม่ใช่ลูกของพี่ชายหรอกเชื่อเธอ
พ่อเขามาเอาคืนแล้วเนี่ย
จะจำผิดตัวแล้วตัวนั้นชื่อฟวงเหรอไม่ได้ชื่อแฟง ว้าวปุ่มนี้มันดึงอะไรมาไม่รู้พี่หรอก
นี่ไง husky ลิฟต์ยุคหินว่ะ
แล้วเราต้องทำไงกด
ว้า husky เขาไปเอากระแสไฟฟ้ามาจากไหนวะ
เอามาจากหน้าพี่
ว้าวลิฟต์มันค้างตรงนี้อ่ะ
เอามันไปต่อไม่ได้เหรอ
โอ้เราต้องไปกดอีกตุ่มหนึ่งซึ่งมันอยู่ข้าง
นี่ไงเรากดกลับไปไม่ได้เหรอ
กลับได้เปล่าไม่รู้ฉันมอบไปแล้ว husky มาตัวนี้เร็วเข้า
มาจะโดนไปเบ
เคยเชื่อฟังอะไรกันบ้างไหม
ก็มาอยากรู้
ฉันกดก่อนแล้วนะหนึ่งตุ่ม
ลูกคุณพี่ที่เรากระโดดหน้าตาเหมือนช็อกโกแลตเลย
เออเอาลองฟันแทะดูไหม
มาอยู่ข้าวอีกแล้วพี่
แกก็หิวข้าวทุกเกมไอหมาเห็นแกกิน
ลูกคุณพี่รอหมาด้วยลูกพี่รีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลย
แกช้า
นินนะกดตุ้มว้าวทุกคนพี่ล็อกผีหลอกยืนลอยอยู่กลางอากาศ
มา husky แล้วเข้ามาขึ้นเล็บหินแล้วเข้า
เอาไปลูกกูไปลูกกูไปเบล
ไปก่อนนะ husky ตามมานะจ๊ะ
ทำไมมันเป็นงานนะเกมพังอยู่ดีๆมันก็ดีด husky เป็นกายกรรมกวางเจาเลยทุกคน
ได้ยังอ่ะ
มาแล้ว
ดี husky อุ๊ยอะไรวะเนี่ยว้าวตัวนี้มี puzzle เล็กกันน้อย
นี่อะไรนี่คือเห็ดงอคอหักเห็ดเหม็นหึงแล้วก็เห็ดหน้าตาปกติ
นี่สามารถเคลื่อนย้ายได้ husky แล้วเข้า
โอ้เราต้องลากเห็ดไปเพื่อกระโดดนี่เอง
เอ้ยตรงนี้มีคันสยกเราต้องคันสยกก่อนเลย
งั้นเนี่ยลากมาบนดิว้าวมันไกลไปนะพี่
นี่ไง husky มันมีอันนึงปล่อยลมตดเราต้องมาต่อกันแล้วก็โดดขึ้นไปข้างบนก่อน
งั้นหมาเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วหมาจะไปเอาอันที่มีลมมาพ่นตดให้ตัวเองโบยบินขึ้นไป
มาแล้วก็ husky
นินเน่ขึ้นแบบนี้แล้วก็โบยบินวู้ฮู้
อันนี้เกือบตกนะฉันเห็นนะ
เฮ้ยแล้วหมาจะลากอันนี้มาขึ้นอันนี้ด้วยนี่เลยพี่ล็อกเรียกหมาว่า husky IQ 800
ถั่วต้ม husky เราต้องลากไปต่อตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยจ้ะ เจ๊มาขึ้นมาได้เลยนะพี่ล็อก
เอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
ไว้ทุกคนพี่ล็อกยังขึ้นไม่ได้เลย
แป๊บหนึ่งเด้เดี๋ยวจะก็ตามไปเองแหละ
ไปต่อกันดีกว่าลูกกูพี่
ว้าวพี่ชายคนเดิมอีกแล้ว husky พี่ชายกบอบอบ
มีบ้องข้าวหลามยักษ์ข้างหน้าด้วย ลูกพี่ไปอันไหนดีซ้ายหรือขวา
ว้าวไข่มุกมรกตมาตามรางเลย husky โอ๊ย
ลูกพี่ไปไหน
มันมีร่องก็ไม่บอก
เฮ้ยนี่เลย husky กระโดดบนบ้องข้าวหลามอย่างแคล่วคล่องว่องไว
น้อยแน่
เฉาะข้าวหลามให้หน่อยสิจ๊ะอยากกินมากเลย
แกก็กินแต่ตรงหน้ามันเท่านั้นแหละ
ก็มันแซบตรงเดียว
ตรงข้าวปล่อยทิ้งไว้ให้ฉันกิน
ใช่กินแต่นะโอ้โนเขาปล่อยชานมไข่มุกใส่ husky อะพี่
เขายังไม่หยุดเลยว่ะ husky ชานมไข่มุกมรกตของเขาเนี่ย
เฮ้ยพี่ชายกบอย่าละแก husky ลูกคุณพี่มันต้องไปไหนต่อลงข้างล่างเหรอ
ฉันก็มาพร้อมแกฉันจะรู้ไหมวะ
โนโนอย่ามาทางนี้ไว้ลูกพี่มานำ
รอแป๊บหนึ่งอย่าให้จะได้ยินนะว่าลูกพี่เรามาด้วย
ทุกคนดูดิพี่ล็อกอยู่หลังท้าย
เฮ้ยไอ้หมาโง่ไม่ต้องพูด
เดียวพี่กบ
เฮ้ยฉันเห็นเหมือนพาหนะอะไรบางอย่างฮัสกี้
แดแดดีแด
มันจะไปแด่แด่ทำไมแล้ว
ว้าวพี่ล็อกมันมีรถตุกตุก
มันตุกตุกยังไงว้าวรถฟินสโตนฮัสกี้
แล้วทำไมพี่ล็อกลอยได้
แกก็เหมือนกันแหละ
ว้าวโอ้โอ้โอ้เว้
ระวังมันจะพุ่งไปหาหนามนะ husky นะ
หมาไม่ได้ไปหาหนามเมื่อกี้หมาไปหากำแพงหัวใจจ้ะลูกพี่หมาว่าหมาไม่เอา speed แล้วดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน
เฮ้ยฉันต้องเอาฉันชอบความว่องไวรวดเร็วทันใจโจ๋
นี่เลยทุกคนหมาขับแบบขับขี่ปลอดภัย
เฮ้ยว้าว husky เป็นจะบอกข่าวสดี
ว่าไง
แกมานี่เร็วเข้า
หมากำลังขับขี่ปลอดภัยอยู่พี่ล็อกล็อกก่อน
เมื่อไหร่จะถึงวันนี้ husky
ใกล้แล้วพี่ใกล้ที่แปลว่าอีกครึ่งชั่วโมงอะพี่
แกเก็บ speed boost มาเร็วเข้า
เฮ้ยไม่เอาปลอดภัยไว้ก่อน
เร็วเข้ามีอะไรสนุกสนุกรออยู่เร็วเข้า husky
ว้าวสนุกสนุกนินต่อสู้เอาแมงวันไปยิงกบ
แล้ว ปืนยิงแมงหวีแมงวันแล้วเขาจะอิ่มอร่อยเอานะเนี่ย
ว้าวพี่ล็อกช่วยมาด้วย
จะช่วยแกยังไงตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
นินเนี่ยตัวแย่ไปซะอ้อหมารู้แล้วพี่ล็อกให้เขากินแมงวันจนพุงแตกไงพี่ล็อก
เป็นแผนที่ดีเอาแมงวันไปกินเอาแมงหวีไปกินนี่แมลงวันแมลงทูแมลงทีแมลงโฟไปเลย
นินน่ะกินแมงวันเข้าไปไอ้กบยักษ์ เจ๊นี่เลยเขาท้องแตกไปแล้วพี่เหรอ
เจ๊เราไปทางไหนต่อนั่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น
นั่นไงทางเปิดแล้ววิธีปราบกบจอมตะกะก็คือให้กินจนพุงแตก
ว้าว นึกว่าจะจบว้าวดูข้างหน้าสิฮัสกี้
นั่นไร
ว้าว
ว้าวขอซ้ำกำซัดเหรอพี่เหรอ
ขวานลองงับสับเราไปชิ้นๆเลยแหละ
เจ้ยมีกบหินสองข้างทางด้วยหน้ามันเด๋อมันพี่เหรอ
ไอ้บาปก็ไปเร็วเข้าอย่าไปแต่โบ
แล้วนี่ขวานเหรอพี่เราทำไมหน้าตามันกระดาษพับเงี้ย
น่ามาเร็วเข้า ไม่รอด
เป
อย่าบอกนะต้องเริ่มใหม่อ่ะ
ตรงนี้เอง ทำไมลูกไม่รีบ
แต่ฉันเก่งไงเป็นลูกพี่แกไง
แล้วพี่เรามาด้วย ก็หางขาดแล้วพี่ว้าวหมาอย่าขึ้นไปบนบัลลังก์กบ
เฮ้ยว้าวฮัสกี้มีมงสะกด
เจ นี่เลยโอ้โหเราใช้เวลาไป 1,165 วินาที
เกือบ20 นาทีว้าวสุดยอดไปเลยฮัสกี้
เฮ้อแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมาถึงได้ก็พอแล้วนี่เลยหมากลายเป็นราชาแห่งกบฮือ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 ฮ่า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 นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิมนะลิงก์แบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ฮัสกี้มานี่เร็วเข้า
ทำไม
ที่หนึ่งก็ใช้เวลาเล่น2 วินาทีเขาเล่นท่าไหนวะเนี่ย
เขาแฮกแมปเปล่าโกง แล้วดูเราใช้ไปเป็นพันวิ